بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็ความรักความเมตตาฮิดายะห์เตาฟีกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่พี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องครับ ชีวิตของเรา เรากำหนดเองไม่ได้ เราบอกไม่ได้ ท่านพี่น้องที่ฟังอยู่หรืออาจจะได้ยินเสียงผมอยู่เนี่ย พรุ่งนี้ท่านอาจจะได้ยินในรายการ บอกว่า นายอับดุลฮามิดได้ถึงอายันของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าไปแล้วก็ได้ หรือวันพรุ่งนี้ผมอาจจะได้ยินว่าคนที่ฟังรายการดูทีวีมุสลิมผมอยู่เมื่อวานได้ถึงอายันของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าไปแล้วก็ได้ ความตายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าไม่เลือกอายุ ไม่เลือกสถานที่ไม่เลือกเวลาแต่อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดไว้แล้วว่าคนไหนจะตายอายุเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่แต่พวกเราน่ะเลือกไม่ได้ว่าเราจะตายอายุเท่าไหร่ ดังนั้นพวกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้กล่าวว่ากุลลุนัฟซินซาอิกอตุลเมาต์ ทุกชีวิตนะท่านพี่น้องครับ ได้ลิ้มรสได้ชิม ได้เจอแน่ได้พบแน่กับความอะไร ความตาย และโลกดุนยาเนี่ยท่านพี่น้องครับวะมัลฮายาตุดดุนยาอิลลามะตาอุลกุรูร โลกดุนยาไม่มีอะไรหรอกท่านพี่น้องครับมีแต่ความสุขที่จอมปลอม อยากมีตำแหน่งไหม สามว่ามันดูดีนะมันได้เงินเดือนด้วย แล้วมันเดินไปไหนมาไหนคนก็อะไรครับนับหน้าถือตา เดินไปไหนก็คนมีคนอ้อมหน้าอ้อมหลังล้อมหน้าล้อมหลัง แต่เสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องไปตอบกับสิ่งที่เรารับผิดชอบอยู่ อยากมีเงินมากไหม อยากมีรถไหมอยากแต่เสร็จแล้วมีเงินแล้วใช้ให้ไม่เป็นนะท่านพี่น้องมันก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องไปตอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าว่าเงินที่เราได้มาเนี่ยเราทำอะไรไปบ้าง นี่คือสิ่งที่บอกว่าไอ้ความอยากของเราเนี่ยท่านพี่น้องเราจะต้องตัดใจ แล้วก็เช็คตัวเราว่าวันนี้เราจะอยู่เพื่ออะไร ถ้ามีคนบอกว่าวันนี้มีคนผลิตยา หรือคนมีตัวผลิตที่สามารถที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นไม่ตายได้แล้วนะ เราจะได้ไม่ต้องทำความดีกันแล้วเราจะนั่งกอบโกยเพื่อจะหาเงินแล้วก็จะสร้าง สวรรค์สร้างปราสาทของเราเลยในโลกดุนยาเนี่ยไปซื้อที่สัก100 ไร่แล้วเสร็จแล้วเนรมิตเหมือนกับเป็นอะไรนะปราสาทอยู่บนหุบเขาเลย เหมือนกับที่เขาโฆษณาตามป้ายนะ เริ่มต้นท่านพี่น้องนะเห็นเขาถ่ายรูปอะนะ แล้วเสร็จแล้วเป็นภูเขาแล้วก็ทำเหมือนเป็นคฤหาสน์เลย เริ่มต้นคือ50 ล้านบาท อัลลอฮฺอักบัร ความสุขของคนมีตังค์อะนะเหมือนกับสวรรค์ในดุนยาแหละ แต่ถามว่าถ้าสร้างห้องไปแล้วนะ50 ล้านนะให้สมมุติสร้าง10 ห้องเอา แล้วอยู่กัน2 คนสามีภรรยาแล้วถามว่าท่านจะนอนได้กี่ห้อง มันก็คือความสุขที่จอมปลอมดังนั้นแหละ ให้มีบ้านใหญ่ให้มีรถหลาคันใหญ่ ให้มีภรรยา4 คนด้วย แต่เสร็จแล้วทุกคนก็หนีไม่พ้นคำว่าอะไรครับความตาย ดังนั้นเมื่อมีคนตายเนี่ย ถามว่าเราจะทำอย่างไร เราจะไปเยี่ยมเขาได้ไหม เราจะไปดูแลเขาอย่างไร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านพี่น้องนะ ได้สอนไว้กับพวกเราก็คือว่าอูดูอัลมารฎอ จงไปเยี่ยมคนป่วย วัตตบิอูอัลญะนาอิซ จงไปอะไรครับ ไปติดตามศพที่จะไปส่งในหลุมฝังศพ ไปละหมาดญะนาซะห์แล้วก็เวลาละหมาดญะนาซะห์เสร็จแล้วนะท่านพี่น้องพยายามเดินตามศพไปที่กุโบร์ ไปดูเขาฝังแล้วเสร็จแล้วตุซักกิรุกุมอัลอาคิเราะห์ การที่ท่านไปเนี่ยมันจะเป็นการช่วยเตือน ตัวของท่านว่าท่านนั้นจะต้องไปสู่โลกอาคิเราะห์เหมือนเขานะ ชีวิตของเราไม่ได้อยู่ในโลกดุนยาแล้วไม่ไปไหนนะ เนี่ยคือสิ่งที่บอกว่าเป็นสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือวัตติบาอุลอัจนาอิส ให้เรานั้นตามศพไปที่หลุมฝังศพ แต่ก่อนที่จะไปหลุมฝังศพบ้านเราก็จะมีในเรื่องของการไหนไปเยี่ยม เวลาเราไปเยี่ยมเนี่ย ถ้าเป็นญาติของเรา ถ้าเป็นพี่น้องของเราหรือเป็นคนที่เราคิดว่าเขามีเกียรติสำหรับ